สวัสดีครับชาว FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับ เพราะว่า มีน้องชาว FC คนหนึ่ง บอกว่าให้ผมอธิบายเรื่องก็จะว่าระบบ fire alarm ที่มันไปใช้กับระบบ FLOW SWITCH นะครับเป็นระบบของสปริงเกอร์นะครับ FLOW SWITCH มันทำหน้าที่อะไรนะครับ FLOW SWITCH หน้าตานะครับเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งของเขาเรียกว่าของสปริงเกอร์นะครับเป็นตัวเช็คในการไหลของน้ำนะครับว่า สมมุติว่าเรียกว่าหัวสปริงเกอร์แตกแล้วมีการเขาเรียกว่าน้ำในท่อมันขยับคือการไหล โดยผ่านตัวใบพัดตัวนี้นะครับใบพัดตัวนี้มันจะอยู่ในท่อสปริงเกอร์นะครับตัวนี้นะครับแบบเป็นใบพัดน้ำก็จะวิ่งผ่านเข้าใบพัดตัวนี้ขยับพอขยับในตัว FLOW SWITCH ตัวนี้มันจะมีตัว limit คล้ายๆเหมือน limit switch หรือ dry contact อยู่นะครับซึ่งมันจะไปลิงก์กับระบบ fire alarm นะครับเพื่อจะส่งสัญญาณไปให้ที่ตู้ว่าน้ำในระบบของระบบสปริงเกอร์เนี่ยมันถูกใช้งานนะครับเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่อาจจะคนไปเปิดวาล์วหรือหัวสปริงเกอร์แตกนะครับเกิดไฟไหม้ระบบสปริงเกอร์แตกแล้วน้ำในเขาเรียกว่าในท่อสปริงเกอร์เนี่ยเกิดการขยับเกิดการไหลนะครับ flow ก็คือการไหลของน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปจ่ายในจุดที่มันแตกนะครับแล้วก็เมื่อน้ำมันเขาเรียกว่าขยับหรือไหลผ่านในตัว FLOW SWITCH ตัวนี้มันก็จะไปแตะกระเดื่องนะครับกระเดื่องที่มีตัว limit switch อยู่ข้างในหรือเป็น dry contact อยู่ข้างในเนี่ยให้มันทำงานแล้วมันจะส่งสัญญาณเข้าไปหาตู้ในระบบของ fire alarm เพื่อจะส่งสัญญาณไปว่าเกิดเพลิงไหม้ณจุดใดจุดหนึ่งให้เราไปรีบเช็คอะไรพวกนี้นะครับทีนี้เรามาดูว่าระบบ fire alarm เนี่ยใช้กับระบบไอ FLOW SWITCH ยังไงหน้าที่มันทำงานยังไงนะครับตามที่น้องๆให้ผมอธิบาย ให้ฟังนะครับทีนี้ระบบของ FLOW SWITCH ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยมันจะใช้ในระบบที่เป็น addressable นะครับ เป็นระบบของ hardware ธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ใช้กันนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นโมดูลก็คือพวกมี address อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเวลาติดตั้งนะครับมันก็ติดตั้งร่วมกับระบบของ Smoke หรือ Manual หรือ Beam Detector หรือ อุปกรณ์อื่นๆที่ใช้กับระบบ fire alarm ตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็มันจะมี loop วิ่งเหมือนกันนะครับ loop เนี่ย loop ของก็คือสายสัญญาณจากตู้นะครับที่จะวิ่งไปหาอุปกรณ์ของโมดูลแต่ละตัวหรือไปหา Smoke Detector หรือ Heat Detector หรือ Manual ที่เป็น Addressable นะครับถ้าอุปกรณ์ Smoke หรือ Heat Detector หรือ Manual ทั้งหลายไม่มีก็เรียกว่า address ในตัวเราก็ต้องไปตั้ง เขาเรียกว่าโมดูลนะครับก็อาจจะเป็น Control Module หรือ Monitor Module ตามอุปกรณ์นั้นๆนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนะครับของ ก็เรียกว่า FLOW SWITCH ตัวนี้นะครับที่ติดตั้ง ในท่อ ในท่อของระบบสปริงเกอร์เนี่ยนะครับมันก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่จอยกับระบบเขาเรียกว่า fire alarm นะครับ ก็จะผ่านโมดูลนะครับมันจะเป็น monitor module ตัวนี้นะครับก็คือสายสัญญาณจาก loop เดียวกันจากของ Smoke Detector หรือ Manual Detector นะครับทั้งหลายแหล่นะครับมันก็ใช้ระบบ loop เดียวกันวนเข้าออกนะครับเป็นต่อแบบซีรีส์นะครับมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกแล้วก็มาหาไอ้ตัวโมดูลของก็เรียกว่า FLOW SWITCH ตัวนี้นะครับพอหาโมดูล FLOW SWITCH ตัวนี้ FLOW SWITCH เวลาเข้ามันก็ออกสายสัญญาณแต่มันจะมี สายจากโมดูลเนี่ยไปหา ก็เรียกว่า limit switch หรือไอตัว dry contact ของ ตัว FLOW SWITCH ตัวเนี้ยนะครับอีกเส้นหนึ่งอีกคู่หนึ่งพูดง่ายๆอีกคู่หนึ่งมาหาตัวนี้เพื่อที่จะจับสัญญาณเมื่อจับสัญญาณน้ำในท่อตัวนี้นะครับที่เป็นขยับ ในท่อน้ำในท่อขยับก็จะไปแตะก็เรียกว่าใบพัดหรือกระเดื่องใบพัดตัวนี้นะครับ ให้มันขยับแล้วก็ไอตัวสวิตช์ dry contact switch ข้างในเนี่ยมันทำงานนะครับจาก normally open เวลาน้ำขยับปั๊บมันก็เป็นกลาย normally close นะครับมันก็แตะกันอย่างนี้ก็ถึงจะส่งสัญญาณมาหาตัวโมดูลตัวนี้นะครับตัวโมดูลนี้ก็จะส่งสัญญาณไปหาของแผง fire alarm นะครับว่าเกิดมีการก็เรียกว่า เกิด point ขึ้นมาว่ามี พวก FLOW switch ตัวนี้มันขยับหรือมันทำงานเนี่ยมันก็จะแจ้งมาที่ตู้นะครับระบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราไปดูข้างในนะครับ ข้างในของไอ้ FLOW switch เวลาเราติดตั้งนี่เราไม่ได้ติดตั้งเองนะครับตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ของ ก็เรียกว่าของระบบสปริงเกอร์เพราะฉะนั้นช่างที่ติดตั้งคือช่างสปริงเกอร์เราไปติดตั้งไม่ได้นะครับ มันต้องเจาะรูท่อนะครับ ฝังเข้าไปอันนี้คือท่อนะครับ นี่คือท่อนะครับ ท่อสปริงเกอร์แล้วก็ไอตัวเนี่ยใบพัดไอตัวพวกนี้นะครับไอเนี่ย นี่ก็ทำให้เห็นเนี่ยคือ มันอยู่ในท่อเวลาก็เจาะรูไอตัว ขาวๆตัวนี้นะครับมันสามารถพับให้ม้วนให้เป็นเล็กๆแล้วก็แหย่เข้าไปในรูที่เจาะเวลาช่างเขาเจาะนี่ก็เจาะไม่ได้ใหญ่นะครับรู ก็เท่ากับใบพัดที่สามารถแหย่เข้าไปในรูสปริงเกอร์นี้ได้นะครับแล้วก็คนที่มีความชำนาญที่เจาะนะครับถ้าเจาะรูใหญ่เกินไปเวลาเราติดตั้งเวลาช่างก็ติดตั้งนี่อยากจะทำให้รั่วได้เพราะฉะนั้นคนที่ติดตั้งก็คือเป็นช่างสปริงเกอร์แต่คนที่มาติดตั้งไอ้ตัว control module ไอ้ monitor module เนี่ยก็คือเป็นช่างของ ระบบ fire alarm ที่จะมาจอยกับระบบของไอ้ตัวนี้ก็คือ FLOW switch ตัวนี้นะครับ คือลักษณะการทำงานอย่างนี้การติดตั้งเพราะนั้น FLOW switch อยู่ตำแหน่งไหนที่ช่างเขาติดตั้งเราก็ต้องไปเอาสายนะครับแล้วก็ไปตั้งเขาเรียกว่าโมดูล monitor module ตัวหนึ่งนะครับส่วนสายที่จะมาจากตู้หรือมาจากอุปกรณ์แต่ละชนิดนะครับ มันก็วน loop ของมันไปนะครับตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของระบบ fire alarm เราก็ต้องมี monitor module ให้มันเพื่อที่จะไปจ่ายให้ FLOW switch เพราะนั้น FLOW switch ก็ จะมีกี่จุดก็ดูจากในแบบของ ก็เรียกว่าระบบของ Fire alarm ก็มีนะครับ ซึ่งมันจะเป็น single line และเป็นระบบของสปริงเกอร์ก็มีตำแหน่งที่เขา ช่างสปริงเกอร์ที่เขาต้องเจาะติดตั้งไอตัว flow switch ให้เรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ดึงสายไปที่ตำแหน่งที่เขาติดตั้งนั้นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น flow switch ลักษณะการทำงานสรุปคร่าวๆนะครับ มันเป็น ระบบที่เขาเรียกว่าแจ้งเตือน การไหลของน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปเตือนให้ระบบ fire alarm รับรู้ว่าน้ำในท่อของสปริงเกอร์เนี่ยมีการถูกใช้งานหรือมีการขยับเขยื้อน แล้วมันก็จะส่งสัญญาณกลับมาหาตู้ เพื่อที่ ช่างที่เขาควบคุมตู้อยู่ในห้องช่าง ส่วนใหญ่พวกนี้จะน่าจะอยู่ในห้องช่างนะครับ ตู้ของ fire alarm เนี่ยมันก็จะร้องเสียงเตือนว่า มีอุปกรณ์บางตัวทำงาน ซึ่งช่างก็อาจจะเข้าไปดูในเขาเรียกว่ากราฟิกอนันต์กราฟิกนะครับไปดูว่าตำแหน่งไหนที่มันทำงาน ช่างก็จะวิ่งเข้ามาดูว่าไอตัวเนี้ยมันทำงานเนี่ยเนื่องจากอะไรเขาก็ไปดูหัวสปริงเกอร์ว่าหัวไหนแตกหรืออะไรหรือเปล่า หรือน้ำในเขาเรียกว่า ในท่อมันอาจจะ leak รั่วตามจุดเชื่อมไม่ดีนะครับ หรืออาจจะ leak มามันก็ทำให้ pressure ที่มันอยู่ข้างในท่อตัวนี้นะครับ pressure ตัวนี้เนี่ยอยู่ในท่อเนี่ยนะประมาณก็เรียกว่า 150 psi นะประมาณนี้ก็คือมีความดันอยู่ตลอด เพราะเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยหัวสปริงเกอร์เวลามันก็เรียกว่าเวลามันทำงานเนี่ย นะท่อเวลาทำงานเนี่ยมันก็จะสเปรย์ฉีด โดยความดันของ pressure ที่อยู่ในท่อตัวนี้เนี่ย150 psi เนี่ยมันจะมีความแรงฉีดนะครับ พอ pressure ตัวนี้เนี่ยถึงระดับหนึ่งอาจจะอยู่ที่เขาเรียกว่า 130 อะไรพวกนี้จ็อกกี้ปั๊มก็ อัด pressure เข้ามาอีก แต่ถ้าสมมติว่าอีก step หนึ่งอัดแล้ว pressure มันลดเป็นไปถึง 120 หรืออะไรแล้วแต่เขาตั้งตัวนี้นะครับ ช่างสปริงเกอร์เนี่ยที่เขา set up เครื่องไฟปั๊มเนี่ยบางทีพอ step ลงไปที่ 120 แรงอัดของ jockey pump ไม่พอมันก็ fire pump ทำงานอัดเข้ามาอีกนะครับ เพื่อให้น้ำมันสเปรย์ ตามที่เขาเรียกว่าด้านวิศวกรรมเขาออกแบบมาว่าน้ำในท่อต้องมีระดับอยู่ที่เท่าไหร่ ถึงจะสเปรย์ในพื้นที่นั้น ได้ดับไฟในพื้นที่นั้นได้อะไรพวกนี้มันมีมาตรฐานของเขาซึ่งในเจาะลึกเราก็ต้องไปหาในระบบของสปริงเกอร์ทีหนึ่งแต่นี้ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆว่านี่ลักษณะการทำงานมันจะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะนั้น flow switch สรุปไปแล้วเมื่อกี้ว่าไว้หน้าที่มันคือไว้เช็คการไหลของน้ำในท่อของระบบสปริงเกอร์ ว่าน้ำในระบบสปริงเกอร์นี่มันถูกใช้งานหรือมันถูกขยับเนื่องจากไอ้ flow switch เนี่ยมันจับได้นะครับไอ้ตัวใบพัดมันจับได้เวลาน้ำมันไหลขยับ นิดเดียวก็ไอ้ตัว dry contact ตัวนี้ก็ทำงานมันก็จะส่งสัญญาณเข้าไปที่ monitor module monitor module พอรับสัญญาณเข้าไป มันก็จะส่งสัญญาณกลับเข้ามาหาตู้ทีนึงนะครับดังนั้นสัญญาณตรงนี้เนี่ยเป็น dry contact น่าจะเป็นอะไรพวก dialog เป็นสวิตช์ธรรมดาเป็น limit คล้ายๆ limit switch ธรรมดา พอเข้าไปจ่ายให้กับ Monitor module ตัวนี้มันเป็นระบบดิจิตอลมันก็จะส่งสัญญาณไปหาตู้เป็นระบบดิจิตอล เข้ามาหาตู้เพื่อแจ้งให้ทราบว่า flow switch ตัวนี้มันถูกทำงานแล้วนะให้ช่างเนี่ยไปเช็คตามตำแหน่งที่มันทำงานดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อาจจะที่ผมเล่าเมื่อกี้อาจจะท่อ leak หรืออาจจะแตกโดย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครไปทำมันแตก หรืออาจจะเกิดไฟไหม้จริงๆก็ได้นะครับอันนั้นเราก็ต้องไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดไฟไหม้จริงๆก็ต้องปล่อยให้มันทำงานตามปกติ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นโดนรถ ไปกระแทกมันแตกอะไรพวกนี้เราก็รีบไปปิดวาล์วเสียนะแล้วจะทำการซ่อมอะไรพวกนี้มันมีหลายกรณีที่มันแตกได้นะครับ หรืออาจจะเกิดจาก ตัวท่อเองระบบสปริงเกอร์เองเนี่ยอาจจะมีเวลาก็เชื่อมท่อนะครับ ไปจ่ายตามจุดต่างๆของหัวสปริงเกอร์มันอาจจะรอยเชื่อมไม่ดีพอนานๆแล้วมันจะ leak ก็หมายความว่าน้ำมันเลือดรั่ว นะครับ เลือดซึมจากรอยเชื่อม นะครับแล้วก็ pressure ในนี้มันขยับพอ pressure มันขยับ พอน้ำมันขยับไอตัวกระเดื่องหรือใบพัดตรงนี้มันถูกทำงานเพราะน้ำมันไหลออกมันก็จะไปแตะ กระเดื่องหรือไอตัว dry contact ตัวนี้เพื่อที่จะส่งสัญญาณเข้าไปหาโมดูลโมดูลตัวนี้ก็ส่งสัญญาณหาตู้ทำงานอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือเป็นระบบคร่าวๆส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นระบบ addressable นะครับที่จะใช้กับระบบ FLOW SWITch ส่วนเป็น hardwire ธรรมดาเนี่ยคงจะไม่ ใช้กับระบบนี้ได้นะครับมันต้องเป็นระบบของ addressable นะครับถึงจะใช้กับพวกนี้ได้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับที่น้องๆของมา เป็นการทำงานของ FLOW SWITch ที่ใช้กับระบบไฟลามแต่ต้องใช้เป็นระบบ addressable นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ